สวัสดีครับ โป้ง Run to Paradise ครับผม ในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ เราจะสังเกตว่า Asics เนี่ยเป็นที่พูดถึงน้อยมาก หรืออาจจะเรียกว่าเป็นยุคมืดของ Asics เลยก็ว่าได้ แต่หลังจากปี สองพันยี่สิบ จนถึงณปัจจุบันเรียกว่า Asics ทำผลงานได้ดีมากๆ กระแสตอบรับของแบรนด์ดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราดูตามยอดขายของเขานะครับ เขาบอกว่ายอดขายของเขาช่วง หก เดือนแรกที่ผ่านมานะครับ โตขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ Performance Running รองเท้าวิ่งของเขาเนี่ยเติบโตขึ้นถึง สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้มาจาก Yahoo Finance นะครับ เป็นรายงานจาก Nikkei เลย ซึ่งมีความน่าเชื่อถือได้ และมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ร้านโป้งเจอในปัจจุบันคือ Asics ขายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง เจ็ด รองเท้ารุ่นดังของ Asics ใช้ซ้อมช้า ซ้อมเร็ว อัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เราควรเลือกอย่างไรดีครับ ถ้าหากพูดถึงรองเท้านะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆนะครับ ในปัจจุบันคือ หนึ่ง เลยรองเท้าสาย support สอง เลยคือรองเท้าสาย Daily Trainer สาม อันนี้เป็นเป็นรองเท้าประเภทใหม่ ซึ่งดังมากๆในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังนะครับ เราเรียกว่า Super Trainer และ สี่ รองเท้า Super Shoe หรือว่ารองเท้าแนว Racing นั่นเอง ถ้าเกิดเรารู้ประเภทของรองเท้าแล้วเนี่ยเราจะเลือกรองเท้าง่ายขึ้น เท้าประเภทแรกที่เราจะพูดถึงนะครับคือรองเท้าสาย support ของ Asics นะครับ ซึ่งรุ่นดังของเขาเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม รุ่นใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เลย Nimbus ยี่สิบหก สอง เลยคือ Kayano สามสิบเอ็ด และ สาม คือ Kinsei Max นะครับ เรามาเริ่มจาก Nimbus ยี่สิบหก ซึ่งถือว่ามีการปรับเปลี่ยนที่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยถือว่าเป็น Major Change ของเขาเลย การปรับเปลี่ยนครั้งนั้นเนี่ยหลายคนชอบมาก เพราะว่ามันเป็น character ของรองเท้าที่ต้องเรียกว่านุ่มมากนะครับ น้ำหนักของตัว Nimbus ยี่สิบหก ยู เอส เอ็ม เก้า นะครับ หนัก สองร้อยเก้าสิบห้า กรัม stack นะครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ข้างหน้า สามสิบสามจุดห้า ตัวนี้ drop แปดนะครับ upper ที่เขาใช้เป็นผ้า knit นะครับ โฟมที่เขาใช้ตัวนี้สำคัญมาก ถ้าในปัจจุบันเนี้ยโฟม Asics แบ่งออกเป็น สี่ ประเภท คือ FlyteFoam Blast FlyteFoam Blast Plus FlyteFoam Turbo FlyteFoam Turbo Plus ซึ่งโฟมทั้ง สี่ ตัวนี้มันจะใส่ในรองเท้าที่แตกต่างกัน แล้วก็ทำให้ character ของรองเท้ามีความแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาเทียบในส่วนของโฟมให้เห็นกันชัดๆนะครับ อย่างตัว Asics Nimbus ตัวนี้ใช้ FlyteFoam Blast Plus และผสมด้วย Pure Gel เราจะสังเกตว่า Asics ในยุคใหม่ๆเนี่ยเราจะอาจจะไม่เห็นเจลแล้ว เพราะเขาใช้ Pure Gel จริงๆแล้วมันมีเจลอยู่นะครับ มันแทรกอยู่ในชั้นโฟมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ แล้วเขาก็จะเขียนตรงนี้ด้วยว่ามีเป็น Pure Gel นะครับ เอาโซที่เขาใช้ หรือว่าพื้นรองเท้าที่เขาใช้เป็น Hybrid Grip นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าด้วยความที่ Asics ไม่ใช่ขายเฉพาะบ้านเรา เขาบอกว่าในภูมิประเทศต่างๆเนี่ยรองเท้ารุ่นนี้นอกจากใส่วิ่งแล้วเนี่ยใส่เดินชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ซึ่งพื้นในเมืองนอกเนี่ยมันไม่ได้เป็นพื้นเรียบ บางทีมันเป็นพื้นแบบอิฐบล็อกอะไรพวกนี้เขาบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้สามารถใช้งานได้ดี แล้วก็ยึดเกาะได้ดีนะครับ อันนี้คือสเปคของรองเท้าของ Asics Nimbus ยี่สิบหก ถัดมาเรามาดูในส่วนของ Kayano สามสิบเอ็ด มั่ง ซึ่งรองเท้าสองตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมีความคล้ายเคียงกันมากๆ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันคือมันผลิตมาเพื่อคนที่มีรูปเท้าแตกต่างกันนั่นเอง ถ้า Asics Nimbus เหมาะสำหรับคนเท้าเว้าเท้าปกติ เท้าปกติแล้วชอบรองเท้านุ่มหน่อยต้องเลือก Nimbus ส่วน Kayano เหมาะสำหรับออกแบบมาเพื่อคนเท้าล้มเท้าแบนรองเท้าตัวนี้เหมาะสำหรับคนยืนนานๆ มันมีความมั่นคงสูง เดี๋ยวเรามาดูสเปครองเท้ากันนะครับ ข้างหลังตัวนี้ stack สี่สิบ ข้างหน้า สามสิบ ตัวนี้ drop สิบ นะครับ ยู เอส เอ็ม เก้า หนัก สามร้อย กรัม ก็ต้องบอกว่าหนักกว่า Nimbus ประมาณ ห้า กรัม ซึ่งถามว่าหนักกว่าเยอะไหมจริงๆ ใส่แล้วแทบจะไม่แตกต่างกันนะครับ upper ที่เขาใช้ Nimbus เป็น mid แต่ตัวนี้เป็น mesh นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า mesh ระบายอากาศได้ดีกว่านะครับ midsole ที่เขาใช้เป็น FlyteFoam Blast Plus ผสม Pure Gel เหมือนกัน ที่แตกต่างจาก Nimbus หลักๆ จริงๆ แล้วคือเทคโนโลยี โฟร์ ดี Guidance System ตรงนี้นะครับ ประคองเท้าด้านในทำให้รองเท้ามันมีความ firm กว่า แล้วพี่ๆถามว่ามันมีเจลไหม แน่นอน Kayano ยังมี Pure Gel อยู่เหมือน Nimbus นะครับ ซ่อนอยู่ระหว่างชั้นโฟม และรุ่นสุดท้ายสำหรับรองเท้าสาย support ซึ่ง Asics ยกให้เป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่าเป็น premium support เลยนะครับ เขาใส่เทคโนโลยีทุกอย่างที่เขาคิดได้นะครับ ไว้ในรองเท้าคู่นี้ stack ของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ สี่สิบเอ็ด ข้างหน้า สามสิบสาม ตัวนี้ drop แปด จะสังเกตว่ารองเท้าในยุคปัจจุบันเนี่ยจาก Asics นะครับที่ drop สิบ drop สิบสอง drop สิบสี่ ตอนนี้พยายามปรับมาหลาย ๆ ตัวให้เหลือ drop แปด แล้วเพื่อมันจะใช้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะลงเท้าตรงไหนก็ใช้งานง่ายนะครับ น้ำหนักของรองเท้ารุ่นนี้ ยู เอส เอ็ม เก้า หนักที่ สามร้อยสิบ กรัม ถ้าเทียบใน สาม ตัวด้วยความที่เทคโนโลยีรองเท้ารุ่นนี้เยอะที่สุดนะครับทำให้น้ำหนักมันเยอะที่สุดนั่นเอง ส่วนของ Upper นะครับรองเท้า Kinsei Max เนี่ยใช้ Engineered Mesh นะครับ เน้นการระบายอากาศมีความยืดหยุ่นดี ในส่วนของ midsole ตัวนี้น่าสนใจมากๆ และทำให้รองเท้ารุ่นนี้แตกต่างจากรองเท้า support แล้ว Asics บอกว่าเป็นรองเท้าพรีเมียมเลย ก็คือเขาใช้ สอง โฟมครับ คือ FlyteFoam Blast Plus แล้วก็ FlyteFoam Blast ธรรมดา และที่มากกว่านั้นถ้าเราสังเกตนะครับรองเท้ารุ่นนี้แทบจะเป็นรุ่นเดียวของ Asics ในตอนนี้ที่ยังรักษาเจลเขาเรียกว่า visible gel เจลที่เราสามารถสังเกตได้นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น signature ของ Asics เลยก็ว่าได้ยังมีเจลอยู่นะครับผมทำให้รองเท้ารุ่นนี้ Asics เลยบอกว่ามันเป็นพรีเมียม แล้วก็เทคโนโลยีทุกอย่างที่เราคิดได้อยู่ในรองเท้ารุ่นนี้ ส่วนในในส่วนของพื้นรองเท้ารุ่นนี้ก็จะเป็นโฟมแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นไฮบริดเหมือนตัว Kayano แล้วก็ Nimbus ถ้าเทียบกันแบบนี้เราจะเห็นชัดว่า Asics เนี่ยเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อคนเท้าล้มเท้าแบนรองเท้ามีความมั่นคงสูง ส่วน Nimbus ยี่สิบหก รองเท้ารุ่นนี้เหมาะสำหรับคนเท้าเว้าเท้าปกติ หรือว่าคนที่ชอบรองเท้านุ่มๆนะครับ ส่วน Kinsei Max เนี่ยเป็นคนชอบรองเท้าที่ support เยอะเน้นเทคโนโลยี แล้วก็มีความ character ของความเป็น ASICS รองเท้าทั้ง สาม รุ่นถามว่า support แตกต่างกันไหม จริงๆต้องบอกว่าแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับในส่วนของเรื่องการ support อยู่ที่ว่าเป็นคนชอบรองเท้า character แบบไหนสำหรับรองเท้าประเภทถัดมานะครับหรือว่าเราเรียกว่า Daily Trainer ซึ่งรองเท้า Daily Trainer เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นรองเท้าประเภทหนึ่งที่ต้องเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คือมันจะอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างรองเท้าในสมัยก่อนนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างรองเท้าสาย support แล้วก็รองเท้าสายแข่งนั่นเอง ตัวนี้มันมีความน่าสนใจมากๆ สองรุ่นดังที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือ Asics Novablast สี่ และ Asics Cumulus ยี่สิบหก นั่นเองนะครับเรามาดูสเปคของ Asics Novablast สี่ ซึ่งหลายๆ คนบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเรียกว่าเป็น game changer ของ Asics เลย แล้วก็ในซีซั่นนี้นะครับหรือว่าในปีนี้เขาบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้เป็น best overall shoe เลยคือไม่ว่าจะในเรื่องของความคุ้มค่า ไม่ว่าจะเรื่องของความทนทาน ไม่เรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานง่ายทำให้เขาได้รับรางวัลนี้มา เรามาดูสเปคของรองเท้า Asics Novablast สี่ กันครับผม น้ำหนักตัวนี้นะครับ ยู เอส เอ็ม เก้า หนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม stack ของเขา สี่สิบเอ็ดจุดห้า ข้างหน้า สามสิบสามจุดห้า เธอสังเกตตัวเลขนี้นะครับ จะใกล้เคียงกับ Nimbus เลย แต่โฟมที่เขาใช้มันมีความแตกต่างกัน เลยทำให้ character ของรองเท้ามันมีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ drop แปด upper ที่เขาใช้ Engineered Woven Mesh นะครับ คือเป็น mesh ที่ต้องเรียกว่าเป็น mesh ที่พิเศษกันหน่อย มันมีความยืดหยุ่น โฟมที่เขาใช้นะครับ เป็น FlyteFoam Blast Plus ทั้งก้อนเลย character ของรองเท้ารุ่นนี้มันเลยจะมีความ support แล้วก็นุ่มเด้งยางที่เรียกว่า เอ เอช เอ อาร์ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Cumulus ยี่สิบหก กันบ้าง ซึ่งเป็น Daily Trainer เหมือนกันนะครับ น้ำหนักของตัวนี้หนัก สองร้อยห้าสิบห้า กรัม ถ้าเทียบกับ Asics Novablast เนี่ยหนักกว่าอยู่ ห้า กรัม stack ของเขานะครับ ข้างหลัง สามสิบแปดจุดห้า ข้างหน้า สามสิบ ตัวนี้ drop แปดจุดห้า นะครับ upper ของเขาหรือว่าหน้าผ้าของเขาเป็น Engineered Mesh นะครับ โฟมที่เขาใช้เป็น FlyteFoam Blast Plus ผสมกับ Pure Gel นะครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดู Novablast เนี่ยเขาใช้โฟมทั้งก้อน แต่ตัวนี้มี Pure Gel ผสมด้วย พื้นที่เขาใช้เป็นพื้นที่ต้องเรียกว่าไม่ใช่ยางซะทีเดียวครับ เป็นโฟมผสมยางนะครับ เราจะสังเกตว่า Asics Cumulus ยี่สิบหก นะครับ มันมี character ความใกล้เคียงเนี่ยคล้ายๆกับ Asics Nimbus ยี่สิบหก แน่นอนเพราะว่า Nimbus ยี่สิบหก เหมือนเป็นตัวที่เรียกว่าสูงสุดในสาย support แต่ Asics Cumulus ยี่สิบหก เนี่ยก็เหมือนเป็นรุ่นน้องที่ถ่ายทอดเทคโนโลยี โดยปรับราคาให้เข้าถึงง่าย น้ำหนักเบาลงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันรองเท้าสาย Daily Trainer สอง ตัวนี้ มันมีความแตกต่างกันชัดเจน ถ้าเกิดชอบรองเท้าที่วิ่งสนุกหน่อย นุ่มเด้งหน่อย Asics Novablast เป็นตัวเลือกที่ดี พี่ๆถามว่าคนเท้าล้มเท้าแบนใส่ได้ไหม ก็ต้องตอบก่อนว่ารองเท้ารุ่นนี้ออกมาสู่ตลาดสักพักหนึ่งแล้ว คนเท้าล้มเท้าแบนต้องบอกก่อนเลยว่าใส่ได้ Asics Cumulus ยี่สิบหก ก็เหมาะกับคนที่ชอบรองเท้าที่มีความมั่นคงใช้งานง่ายนั่นเองครับผมรองเท้าประเภทสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับรองเท้าประเภท Super Trainer นั่นเอง ซึ่ง character ของรองเท้า Super Trainer เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า ความพิเศษของมันเนี่ยคือใช้เทคโนโลยีระดับสูง ใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน ใช้ได้ทั้งซ้อมใช้ได้ทั้งแข่งนะครับ ของ Asics มีอยู่ สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกเลยคือต้องเรียกว่าเปรี้ยงป้างมากนะครับสำหรับ Superblast สอง นะครับ เรามาดูสเปคของรองเท้ารุ่นนี้กันเลยนะครับ คือข้างหลัง stack สี่สิบห้า ข้างหน้า สามสิบเจ็ด ตัวนี้ drop แปด อีกแล้วนะครับ จะสังเกตว่า drop ของ Asics ในปัจจุบันเนี่ยพยายามปรับให้เหลือ แปด น้ำหนักตัวนี้ ยู เอส เอ็ม เก้า หนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม หน้าผ้าที่เขาใช้เนี่ยเป็น mesh แต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีนะครับ mesh ของเขาเนี่ยรูรูความถี่มันค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นมันเน้นการระบายอากาศ โฟมที่เขาใช้ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ มันทำให้ Superblast กับ Novablast มันมีความแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าเป็น Daily Trainer เหมือนกันนะครับ พอเขาเปลี่ยนโฟมที่เขาใช้ มันทำให้ character ของรองเท้าเปลี่ยน เพิ่มความหนา character ของรองเท้าก็เปลี่ยนนะครับ โฟมที่เขาใช้เป็น FlyteFoam Blast Turbo กับ FlyteFoam Blast Plus นะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นเทอร์โบ ข้างล่างเป็น Blast Plus ทำให้ character ของรองเท้ารุ่นนี้ น้ำหนักมันเลยเบากว่านิดนึง ส่งแรงได้ดีกว่าหากเทียบกับ Novablast นะครับ ถัดมารองเท้า Super Trainer อีกรุ่นหนึ่งของ Asics ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนี้นะครับ คือ Asics Magic Speed สี่ เป็นหนึ่งรุ่นที่ ป้งเรียกว่าป้งเป็นแฟนของรองเท้ารุ่นนี้เลยใช้มาตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ คือข้างหลัง สี่สิบสามจุดห้า ข้างหน้า สามสิบห้าจุดห้า ตัวนี้ drop แปด นะครับ น้ำหนัก ยู เอส เอ็ม เก้า หนัก สองร้อยสามสิบห้า กรัมเท่านั้น upper ที่เขาใช้เป็นผ้า mesh นะครับ โฟมที่เขาใช้นะครับ ใช้โฟมตัวเดียวกับที่ใช้ใน Superblast เลย นั่นก็คือ FlyteFoam Blast Turbo นะครับ แต่ที่พิเศษและมากกว่านั้นคือรองเท้ารุ่นนี้มีแผ่นคาร์บอนแบบเต็มแผ่นอยู่ที่ชั้น midsole ตรงนี้ด้วยนะครับ พื้นที่เขาใช้เป็น เอ สิบ เอ เอช เอ อาร์ Plus เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกว่ายึดเกาะดี ถามว่า สอง รุ่นนี้แตกต่างกันแบบไหนนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่า Asics Superblast เนี่ย ก่อนที่ Asics Magic Speed สี่ จะเปิดตัวเนี่ย ก็เป็นรองเท้ารุ่นหนึ่งที่เน้น support มีความมั่นคงสูง ใส่ทำความเร็วได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้ารุ่นนี้อาจจะเหมาะกับคนที่หารองเท้า Super Trainer ที่ต้องการการ support สูงหน่อย นะครับ การ support เป็นหลักนะครับ ไม่ใช่พูดถึงความเร็วเป็นหลักนะครับ พูดถึงการ support เป็นหลักสำหรับ Asics Magic Speed สี่ นะครับ เหมาะกับคนที่กำลังหารองเท้า Super Trainer ที่ใส่ทำความเร็วได้ดี น้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดี เพราะฉะนั้น มันจะเห็นภาพครับว่ารองเท้า สอง รุ่นนี้ถึงแม้ว่าเป็น Super Trainer เหมือนกัน ขายดีเหมือนกัน แต่เหมาะกับคนที่หารองเท้าแตกต่างกันนั่นเอง ย้ำอีกครั้งนะครับ Superblast เหมาะกับคนที่ต้องการเน้นที่ support หน่อย Asics Magic Speed สี่ เหมาะกับคนที่หารองเท้าที่ต้องการทำความเร็วได้ดีหน่อยนั่นเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้ง เจ็ด รุ่นนะครับสำหรับรองเท้าซ้อมของ Asics ที่ต้องเรียกว่าได้รับความนิยมมากๆในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งรองเท้าทั้ง เจ็ด รุ่นนี้มีขายที่ Run to Paradise ทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพภูเก็ตเชียงรายเชียงใหม่พิษณุโลกพี่ๆสามารถเข้ามาลองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับการที่ทำคลิปลักษณะนี้แบ่งประเภทรองเท้าลักษณะนี้พวกว่ามันแบ่งตามจุดประสงค์การใช้งานมันอาจจะทำให้พวกคิดว่านะครับมันทำให้เราเลือกรองเท้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองถ้าเกิดคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ามี ข้อแนะนำใดๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยเดี๋ยวคลิปนี้โป้งจะเข้าไปตอบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับรองเท้าทั้งเจ็ดรุ่นของ Asics ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ